คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ อันมื้อนี้ปู่ก็เดินทางมาเนาะพี่น้องเนาะมาจากวัดการพอดี ปู่สารคามโทรมาด่วนก็เลยจอดข้างทางครับผม
ค่ะ
สัมภาษณ์ปู่เลยครับผมว่าปู่ได้เลขหยังมาด่วนๆเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะโทรมาหาดีดีปู่ดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับลูกหลานกับ
แบ่งปันคักเนาะหมดทุหม่องทุบ่อน
กราบ ครับกราบขอบพระคุณนั่นปู่เด้อครับผมที่
ค่ะ
เมตตาลูกหลาน จอดอยู่ข้างทางพี่น้องครับ เห็นเพิ่นเลี้ยงแพะก็เลยถ่ายวิวอันแพะมาให้พี่น้องเบิ่งครับผมอาจสิไกลเนี่ยครับผมมันอยู่ข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับเอาไปเบิ่งแนวทางนำกันเด้อครับผมกับเลขปู่สารคามปู่มั่นใจคักครับพี่น้องงวดนี้ครับ บนล่างปู่แยกให้ชัดเจนเลยเด้อครับผม
สองหางบ่ทันได้ปล่อยให้ไสเดะว่าซั่นเด้อ
ครับเอา
ตัวใดน้อ
ลองไปเบิ่งแนวทางครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่สารคามเด้อครับผม
เออเจริญพรเจริญพรก็ไว้เจ้าเด้อ
ปู่กราบ
ครับผม
คือพร
นมัสการค่ะ
เออมีความสุขความเจริญ
ค่ะ
ครับปู่
เข้ามา จะได้หลายล้านได้หลายแสน
ครับปู่
ค่ะ
ยอดวิวถามหาอยู่แทบที่โทรมาหาอยู่
ค่ะ
ครับ อัน
หมดว่าหันถึงรับน้ำเชี่ยอยู่ว่าซั่น
ครับผม โอ้ สาธุน้ำ
เชียงใหม่นี่เขาเจ้าคือ400,000
อืม
เขาเจ้าว่า307 308 เพิ่นขึ้นลงเลย้คือตัวป้าด
โอ
ดีใจนำเพิ่นอยู่
ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
ครับ
เออ
ปู่เฮ็ดหยังเสียงครอกๆอยู่ครับผม
ได้ โอ้ปวดตา กวดไปไหม
โอ
<laughs> โอ้สาธุครับปู่ใบไม้มันร่วงหลายเนาะปู่ยามหนาวนี่
้
อย่างนี้มันล่วงหลายได้คอยปวดเล่นไป
ครับ
คุยไปนับปวดไปนับได้นี่ปวดมือเดียวถือโทรศัพท์พร้อม
ครับ
อืม
เอา
วันนี้มื้อนี้เดียวเอาเต้างับให้
โอ
โอ้โทรมาด่วนเสียวเต่างับให้
้ เลขเต้างับ
เพิ่นมาเฮ็ดว่านนี่เด้ เพิ่นมาเฮ็ดหมู่ว่าน
ค่ะ
เลขเต้างับติปู่
เออ
เอาปู่
เต้างับเคยได้400,000 500,000 600,000พุ่นนี้
ค่ะ
เต้างับนี่
ตัวนี้เล่นบ่ปู่
เพราะคนละตัว
ครับผม
ตัวนั้นหายไปแล้วตัวนั้นจะหายไปไสบุ บ่เห็นมาเสียตัวนั่นตัวหาตัว
โอ้นี่ อีกเจ้าไหม
เจ้าไม่เขาเจ้าเอามาจากขอนแก่น มาจากขอนแก่นน่ะมาบัดนี้บ่ได้มาเฮ็ด โอ้ย ป่านนี้มันบ่แม่นแต่เต่างับได้มามันน้องแมวก็มาอีกตามมาอีกแหม
ครับผม
อืม
วันนี้ก็เลยเฮ็ดน้องแมวก่อนเต่างับเพิ่นว่าเฮ็ดที่หลังว่าซั่น
ทำพิธีขึ้นมันผ่าเลยเนาะปู่
บ่แม่นยามมื้อเช้าเลยเด้เฮ็ดตอน นี่แม่สันเพชรแล้วนี่แม่
อ๋อครับผม เฮ็ดแต่เช้าเลย
เฮ็ดแต่เช้าบัดนี้พอแต่เฮ็ดแล้วเฮ็ดน้องแมวน้องแมวได้860
น้องแมว
น้องแมวเอาคลิปนี้เอาบัดนี้มันสิมีฮอดอัน เลข รับวงในพ่อแม่เขาโทรมาบอกอยู่มื้อนี้
ตัวใหม่บ่ปู่
เด็กรับวงในเด็กรับวงในเขาโทรมาบอกอยู่มื้อนี้
ตัวไหนค่ะ
ครับผม
ชี้แล้ว
โอ้ตัวเก่าอยู่เนาะ
ตัวเก่าอยู่ปูนที่ลูกลงคลิปไปกับเลขกันน้องแมวนี่
ว่ามันมีสองคนเด้โทรมาแหม
อ๋อมันชนกัน
มันอันผู้หญิงผู้หนึ่งแล้วก็ผู้ชายสองคนเด้
ครับ เลขตรงกันได้อครับผมเลขวงใน CC
นั่นละโทรมาอีกว่าคือว่าจับแต่ทีมันสิแม่นตัวนี้ว่าแต่เรา มาบอกว่า
ครับ
พวกในมาพุ่นละมาแตะปากน้ำหมดแล้วปู่ว่าซั่นผู้หญิงเลย
อืม
เบิ่งแฟนคลับเบิ่ง ช่องน้ำเตี้ยเบิ่งช่องนั่นอยู่ว่าซั่น
ครับผมเก่ามาเชียร์
ก็มาเชียร์ว่าซั่น
ครับ
บอก
ขอบพระคุณเด้อพี่น้อง FC ครับผม อัน
นี่
เต้างับเดี๋ยวปู่บานนี่
ว่าที่เอา น้องแมวปะทะเต่างับก็ได้
ครับผม
<laughs> มันต้องเอาขึ้นเต้นในสนใจเจ้ายกมันสนใจเนี่ย
ครับ
สนใจกด เอาเขียนเอาได้เขียนเอาได้
สาธุปู่เต่างับ
เต่างับโอ้น้องแมวเอาน้องแมวก่อนพอดีน้องแมวก่อนเนี่ย
ครับผม
860
860ครับผมน้องแมว
ป่านนี้มันน้องแมวป่านนี้เต่างับได้63ตัวเดียว
63ตัวเดียวเด้อครับพี่น้อง
63ตัวเดียวล่างเป็นล่างเลย
เน้นเป็นเลขล่าง
น้องแมวเป็นบนซะน้องแมว
ครับผม
ต้องงับเป็นล่างแต่ว่ากับ
วงในนี่
FC ก็ดึกทั้งล่างทั้งบนนั่นล่ะ
ครับ
ดึกทั้งล่างทั้งบน
วงในนี่เป็นหยังเนอปู่บัดนี้
วงในซีซีเพิ่นโทรมาบอก เพิ่นโทรมาบอกสองคนว่ามันคนเก่าเด้
โอ้มันชนกันอีก
ต้นกันเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กองสลากเพิ่นว่าเบิ่งหลวงปู่ เบิ่งคลิปหลวงปู่เรียกอยู่ปู่สารคามนั่นมักเตียงว่าซั่น
ครับโอ้ขอบพระคุณเด้อพี่น้อง
มาเกิดเว้า กับซ่องกันเองเลยว่าซั่น
น้ำ ครับผม
บ่ฮีบ่หยังบ่มีว่าสิ อยากสร้างนั่นอยากสร้างนี่บ่ว่าสิ
<laughs>
ครับ
โอ้ย
แม่นอยู่ค่ะปู่
<laughs>
ค่อยฟังไว้มัน
ปู่เว้าถูก ปู่นำเชียร์มักอยู่เพราะว่าปู่บ่จดลิขสิทธิ์กับช่องอื่นปู่
บ่เอ้ยบ่ได้จุดดอกบอกอยู่บอก
โอ้ยแพะกำลังมางามแล้ว
บ่ได้พูด
ครับผม
มาเอาได้เบิด
แต่ปู่บ่ได้จดลิขสิทธิ์กับผู้ใดค่ะ
บ่ได้
มีเมตตาให้ทุกๆหม้องค่ะ
ทุกช่องเลยใส่ได้
ครับ
แม่นนำปู่ก็จะแม่นใจดีคักบุญกุศลให้ปู่อยู่ดีมีแรงเด้อปู่เด้อ
เอ้ยเป็นแต่เบาหวานนี่
จะมาเข้าสามตัวให้ปูเนาะ
ค่ะ
เบาหวานนี่ครับ
ดีขึ้นไปแน่ปูเบาหวาน
มันอาจจะเป็นเบา ขมนะ น่าจะเป็นเบาขมมันบ่เป็นเบาหวานวะนี่
โอ้ยเว้าขม
<laughs> มีแต่เบาจืดแต่ปู
เบาพอแล้วไปไม่ใช่เลยเว้ย
<laughs>
เป็นแต่เบาหวาน
ครับ
ก็นี่ล่ะปู่ก็อารันตีให้เลยแหละว่านี่ปู่มั่นใจเลยคือ63นี่ล่าง
ครับผม63ลาง
860นี่บน บานี้ปู่สิให้เลขตัวนั้นนำเลยเด้อ
ครับผม
เพราะว่า ปู่มาพิจารณาเบิ่งเรื่อยๆมาจับเบิ่งอย่างเดียวมันทำแม่งอยู่ไหม
ครับ เลข
28กับ24
อืม28กับ24
เป็นเลขอีหยังปู
เอาเลขกันเลขตั้งหลักไหม
อ๋อเลขคำนวณ
คำนวณมันผู้ให้2 2 8 2 8 4แล้วก็6 6 6 4 2ไหม
ครับผม
ผู้เรียกว่าเอาสองตัวจัดให้โยมคือ24กับ28นี่ละ
ค่ะ
ครับผมอันนี้เลขพิเศษเด้อครับผม
เพราะ บ่ได้จับให้เพิ่นแหมบ่ได้จับตัวนี้ให้
ครับ
ก็เลยจับให้ได้ปะจับให้พร้อมเลยเพราะว่า
ไป
ไทยที่อยากซื้อมูลมาเทียมเขาว่านำกันเนี่ย
ครับผม
ยังวันเนี่ยผู้ให้ก็305เนี่ยเห็นปะ
อืม
มันก็ว่าได้305มาลางเลย
ครับ
อยู่ข้างบนตรงเจ้าอยู่เอา
2824เลขคำนวณ
ค่ะ
คำนวณจับให้แค่สองตัวนี้เพราะว่ามันทำแม่งอยู่ ญาติโยมเพิ่นมาจับอยู่เองนะ
ครับ
อืม
เลยจับให้น้ำเนี่ยนี่ละจะ คลิปนี้ก็เอาบ่หลายดอกเอาจัก แสนวิวแสนล้านนี่โอ้ยแสนล้านนี่
โอ
สาธุห่วย
้
<laughs> ติดหัว
ค่ะ
แสนนี่แหละเอา860การันตีให้เลย
แสนวิว
โอ
ครับผม้
ถือก็ถือบ่ถือก็บ่ถือ
แปด
<laughs> โอ้ยปู่ก็เลย
ที่ว่าต้องถือมักศูนย์มัก0660มักแห้งอีดี
ครับผม
ไปเบิ่งชุดแม่ของบัวลำพู ดินตายอยู่ผู้เดียวกูหัวตาไอ้แม่ของบัวลำพูก็คือกันกับกูแล้วไอ้เหรอ
<laughs> สาย
กูแล้ว
ทางเดียวกันเลยปู
เอออยู่ทางเดียวกันกับแม่น้องบัวลำพูเอ้ย
ครับ
เต็มยืนยันนอนจากไหนมันถือกันเนี่ย
ค่ะ
สาธุปู
ยืนยันนอนยัน
6006ไปครับผมน้ำเนี่ย
ค่ะ
0660
มักแห้งเลยมักแห้งเพราะว่า ปีกายมันออกตัวนี้เด้อน้ำเชี่ยเด้อกูสิบอกเด้อ
เอาปู่บาดนี้ อันทางคามือสุดท้ายมีหยังกะกันอะโหลมาในเด้อปู่น้ำเชี่ยสิโทรหาคืนค่ะ
ครับ เทียมี
บ่อยากบ่ได้เสีย
ค่ะ
ในในอีก
เงินของ
ค่ะ
ปูมันนั่น โทฟรี
ค่ะ
ครับ
เอา
แต่ว่านี่ล่ะอัน
ให้พรแห
สรุป
ปูก็มันสิให้เลยล่ะก็คือ860
น่ปู่บัดนี้
ครับผม สรุป860 บน
ติดไว้เด้อ ติ860นี่บอกเลยว่าบอกเจ้าที่เจ้าทางไปล็อกอยู่ในกล่องสลากได้ส่วนกัน
โอ้
ทำให้ใจพวกมันนั้นมันอ่อนไหวเห็น ล็อกมาใส่860มานี่บ่โดนข้างล่างกัน63 ซีๆไปเลยโอ้
สาธุติดติด
โอ้ติดๆโอ้
<laughs> ครับ เอา
ปู่ให้พรแหน่ค่ะ
ก็ให้พ่อFC
ครับผม
ของน้ำเสียนี่ก็ กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น แล้วก็ ถือเลขถือเบอร์ถือหวย
ครับ
ลอตเตอรี่รางวัลที่1 860มีเงินมีคำ
ค่ะ
มี อายุยืนบ่มีโรคมีภัย คันบ่มีโรคมีภัยก็เป็นลาภประเสริฐ
สาธุ ครับผม
คันมีโรคมีภัยนี่บ่เป็นลาภประเสริฐมีแต่ทุกข์กับโรค
ครับ
คันบัดนี้คันถือเลขรางวัลที่1 6 ล้าน860คือ860เลย ก็สิได้เงินได้คำเฮ็ดบุญเฮ็ดสร้างบ่ต้องห่วงปู่ปู่ก็
เออ
ปู่ก็มีพอใช้อยู่
ครับ
ค่ะ
ปู่ก็ถืออยู่ว่าหันก็ถือ20 บาท
โอ้ปู่
ครับ
เอาปู่
รับไป 20 บาท
บัดนี้น้ำเชียก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะ
น้ำเสียได้หลายวิวได้หลายเด้อ
สาธุค่ะปู่
สาธุครับผม
ผู้หยังเว้ย
ค่ะ
ธรรมดาเกิดมาในโลกนี้โลกเจ้าวอกนี่มีทั้งหักทั้งสร้างตัวมีแต่ผู้หัก
ลูกจกหรอก ค่ะ สาธุ
น่ะเดินทางปลอดภัย
ค่ะเอาน้ำเชียก็สิอวยพรให้ปู่อยู่ดีมีแรงเด้อปู่เด้อ
ครับ
เป็นเบาหวานก็ให้ส่วงให้เซาเด้อปู่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานคือ ตัวเลขนี่ล่ะเนาะ
ครับผมเป็นแนวทางนี่ละ
ค่ะ
ให้ได้โชคได้ลาภเด้อปูงวดนี้
ค่ะ
คือนอดอยู่ว่าเศร้าละ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็โอ้ยโทษอยู่บ่นอกว่าแต่นี่
ค่ะ
ว่าดิโทษเบิ่งหน้าตากันว่าดิโทษเบิ่งหน้าตา
<laughs>
<laughs>
มันสิตื่นกันปู่
เอา
เอา
โอ้ย
เอาปู่อันบัดนี้มันค่ำแล้วน้ำเชียสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะ
มองพี่ เจริญพรเจริญพรเนาะ
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้อง ปู่กับโทรมาเร่งด่วนเด้อครับผม ปู่กับสรุปเลขให้แล้วนะพี่น้องเนาะบน860ล่าง63ครับผม มีเลขในๆก็คือ CC ได้อครับผมกับ เลขที่ปู่คำนวณได้แล้วมันสิมักมากนะพี่น้องเนาะก็คือ28กับ24ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาเด้อครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะครับ
แพะ
เพิ่นเลี้ยงแพะครับผม แต่ว่าอาจจะอยู่ไกลจักหน่อยครับผมแต่ว่า
ตาฮักตาฮัก
ตาฮักลูกแพะตาฮักตาฮักพี่น้องเต้นดองๆน้ำแม่เนาะ
อยากไปไกลๆนี่
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมกับวันที่17กุมภาพันธ์65สุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ